มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยช่างคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
มาลองเข้าครัวกันนะ
ร่วมสร้างสรรค์โดย อาร์ นิว วี อาร์ นิตยสาร Gourmet and Cuisine
ได้เวลาของแม่มดแล้ว
อ่าสวัสดีค่ะผีน้อยทั้งสอง ข้ามีแอปเปิลมาฝาก อยากลองชิมสักคำสองคำไหมจ๊ะ
อย่าไปกินนะ น่าต้องเป็นแอปเปิลอาบยาพิษแน่ๆเลย งั้นเราจะไปกับแม่มดกันดีกว่า
อ้ายอย่าจับข้านะ ข้าเป็นแม่มดใจดีนะ แล้วก็มีขนมมาฝากด้วย
ห้ามหลอกมาเซนนะคะ
อืม พี่เซนไม่หลอกหรอก แต่ว่าพี่เซนมีข้อแม้ ถ้าทั้งสองคนอยากกินขนม ต้องช่วยพี่เซทำนะครับ
โอเคครับ
ไหนปีศาจน้อยทั้งสองแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ผมแดร็กคูล่าออนเซนครับ สวัสดีครับ ผมปีศาจทาวครับ
ไหนทั้งปีศาจทั้งสองบอกพี่เซหน่อยสิครับ ว่าเวลาพูดถึงฮาโลวีนเนี่ยสองคนมีไอเดียยังไงบ้าง คิดยังไงบ้าง
ผี
อะไรนะ
ปีศาจฟักทอง
เออ Pumpkin King แล้วแล้วออนเซนนะครับ คิดถึงอะไร
สุสานครับ
สุสานด้วยใช่ไหมครับกะโหลกผ
แม่มี ด
แม่มดถูกต้องเลย
ตัวเองนี่แหละ
งั้นเดี๋ยวเราเอาไอเดียของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยนะคะ มาทำเป็นขนมวันฮาโลวีนเลยดีกว่า ดีไหม
เย้
เออ แล้ววันนี้เราจะเริ่มจากอะไรกันก่อนดีอะคะ
ปีศาจฟักทองครับน้องทาจะได้มีแกงที่สั่นเยอะๆ
<laughs> โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ ปีศาจฟักทอง เราจะเอาส้มนะคะ มาตกแต่งหน้าตาให้กลายเป็นคุณปีศาจฟักทองเลย อันนี้นะคะ พี่เซเตรียมตาสำหรับคุณปีศาจฟักทอง แล้วก็ปากไว้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นทุกคนจะต้องมีตาสองดวง แล้วก็ปากหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มาแปะบนปีศาจผลส้มเรา
ป้าน้องทาวิแกงปีศาจแล้ว
อ่า ไหนไหนโชว์กล้องสิโอเค แล้วเราอยากได้ปีศาจฟักทองหัวเปิดเลยไหมครับ
อยากเออ
อ่างั้นเดี๋ยวพี่เซเอามีดมาตัดให้นะครับ
นี่เหรอ แก๊งปีศาจมาชอบเสร็จแล้วครับ
แ
พอฉันอยากทำกองทัพแก๊งผีครับใช้ขนมโมจิอันนี้ได้ไหมครับ
ได้เลย ไอเดียโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งโมจิอันนี้ให้มีตาเป็นหัวกะโหลกดีไหมครับ เอามีดมาตัดเป็นปาก เสร็จแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากปากอย่างนี้เลย
แบบ น่ากลัวแบบนี้ครับ
<laughs> อ่ามาออนเซนใส่สตรอเบอรี่เข้าไปในปากมาหน่อยครับ ของทานใส่ แยมสับปะรดลงไปเลยครับ
ใช่ แก๊งปีศาจเสร็จแล้วครับ
โอ้ โอเค งั้นต่อไปพี่เซน
กับ คัพเค้ก
โอเค เป็นคัพเค้กแม่มด แต่ก่อนที่เราจะไปใส่คัพเค้กเรามาทำหมวกคุณแม่มดกันดีกว่า มาครับ
ไอ้
โอเซนว่าหมวกแม่มดมันเป็นยังไงครับ
แบบนี้ต้องมีต้องมีตรงนี้ครอบด้วย
ต้องมีครอบต้องใหญ่ๆ
แบบนี้
ใช่ อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แบบนี้เลยเนาะ
เฮ้ยแต่หนังสือทำงานก็ยังไม่มวนครับทำไม
อ่าอย่างแรกนะครับ พับครึ่งก่อนครับอันที่ตัดเป็นวงกลมเก่งมาก
นั่นแหละ
แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งครับ พับอีกครึ่งหนึ่งเอ๊บ
เอ้ย นี่ไงคะ
ใช่ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดหมวกคุณแม่มด โอเค แล้วเราก็เปิดออกมานะครับ
แบบนี้
อ่า เราก็จะได้อย่างนี้กลมๆโดนัท
โดนัท
อีกครึ่งหนึ่งเราใช้ครึ่งวงกลมครับ
ไอ
อืม รู้จักไอศครีมไหมครับ
จาก
ไอศครีมเป็นโคนใช่ไหมครับ เหมือนหมวกคุณแม่มดต้องมีโคนข้างบน
แต่ผมทำได้แบบนี้
ก็ได้ครับ พับครึ่งหนึ่งแล้วก็ม้วนเข้ามา มันม้ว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 นเข้านิ้วเราเลย
นี่ไง
อ่า แล้วไหนลองสวมกับหมวกดูสิครับ ว่าได้หรือเปล่า
ขอทานได้แล้วครับขอจะน่ารักเลยครับพี่เฟย์
อู้ยน่ารักที่สุดเลยครับ งั้นเราเอาหมวกคุณแม่มดมาวางไว้บนคัพเค้กเรานะครับ
เราน่าจะมีสุสานด้วยนะครับดีเลยก็ได้หลอนกันสุดๆเลย
โอเค เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เราจะใช้พุดดิ้งนะคะ มาทำเป็นตัวโครน ใช่ แล้วก็ใช้คุกกี้สีดำๆมาโรยเป็นดินอยู่ข้างบน จับเลยเหมือนดินไหมคะ
เหมือนดีแต่น่ากินเหมือนช็อกโกแลต ต้องมีป้ายด้วยครับพี่เซ
งั้นพี่เจจัดให้ค่ะน้องทาน
ก็เลยสนค่ะ
นี่ เพราะว่าเรายังมีช็อกโกแลตซอสเหลือด้วยเนาะ เราจะเอามาวาดบนเวเฟอร์สีขาวแล้วเรามาวาดเป็นรูปอะไรดีอะครับ
เองนะ รู้ไหมกางเขน
โอเค เรามีรูปไม้กางเขนด้วยนะ แล้วก็วางเข้าไปเลยครับ ตรงสุสานของเราอย่างนี้เนาะ
กูกูกู คุกกี้เหลือแบบนี้จะทำอะไรดีนะ เราเอามาวาดให้เป็นลายดีไหมเพราะช็อกโกแลตก็ยังเหลืออยู่ แกงกระโดด
โอเค ถ้าทานไม่กินหมดก่อนนะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
อันนี้ขอทำเป็นค้างคาวแล้วกันนะครับ
อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟ
ขนมเยอะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ยแค่นี้ยังไม่พอหรอกตั้งแต่แม่มดกินด้วย
คิด
ว้าย หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไรอะไรก็จะหม่ำพี่เซอย่างเดียวเลย เดี๋ยวพี่เซจะเสกทั้งสองคนให้เป็นกบเลย งั้นทั้งสองคนก็ห้ามคิดที่จะหม่ำพี่เสกนะครับ
โอ
และพี่เซจะชวนทั้งสองคนมาทำเมนูอร่อยอร่อยแถมอิ่มท้องด้วย
เค ใช่ เอาฉันขอแบบแปลกๆนะครับ ใช่น่ากลัวน่ากลัวด้วย
โอ้ย งั้นเราทั้งสามคนไปเตรียมของกันก่อนดีกว่านะครับ
เชฟ
กูกูกู
น้อยช่างคิด
แค่ออเดิร์ฟฮาโลวีนวันนี้ก็น่ากลัวแล้วล่ะค่ะช่วงหน้าจะ double ความน่ากลัวขึ้นไปอีกขนาดไหนต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟ น้อยช่างคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ รู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยช่างคิด
และปีศาจน้อยทั้งสองคนชอบทานพิซซ่ากันไหมคะ
ชอบชอบครับ
ชอบพิซซ่าอะไรบ้างครับ
โรบิทะเล
เออโรมิทะเลใส่อะไรบ้าง
มี ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่หอยคือหอยแมงภู่
หอยแมงภู่
ของ
และทานมาครับฟังสิ
แฮมสับปะรด
แล้วก็
ชีสยืด
ชีสยืดยืดเลยเนาะอืม
แล้วพิซซ่าวันนี้เรามันจะเข้ากับวันฮาโลวีนยังไงเหรอครับ
พิซซ่าวันนี้นะครับ มันจะเข้ากับธีมฮาโลวีนแน่นอนครับ เพราะพี่เซเสริมสิ่งนี้ที่เรียกว่าหมึกดำลงไปครับ
โอ้
มันจะทำให้แป้งของเราเนี่ยเป็นสีดำเลย
น่าขอใช้หน่อย
เออให้ดมก่อนให้ดมก่อนอือ
อ้าว
ไหนดมซิ
แหละ
แล้วทั้งคู่รู้ไหมครับว่าหมึกดำเนี่ยทำมาจากอะไร
ปลาหมึก
เก่งมากเลย ไอ้เจ้าหมึกดำเนี่ยนะคะ เอามาจากปลาหมึกค่ะ เวลาที่คุณปลาหมึกเนี่ยเขาต้องการจะป้องกันตัวนะคะ เขาก็จะปล่อยเจ้าหมึกดำนี่ปู ใช่
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะไปยัง
ใส่ศัตรูก็จะได้ว่ายน้ำหนีทันค่ะ งั้นเราพร้อมมาผสมน้ำหมึกกันหรือยังครับ
พอแล้วค่ะ
อ่า อ่าออนเซนคน แล้วเดี๋ยวเราจะตักเจ้าหมึกดำนี้ลงมาด้วย รู้ไหมครับว่าในแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะใช้น้ำหมึกเนี่ยมาผสมกับเส้นพาสต้าก็มีนะครับ พาสต้าที่เป็นเส้นสีดำๆ หรือสามารถผสมกับข้าวที่เรียกว่าข้าวริซอตโต้ก็ได้ครับ
ขอเลย ขอหน่อย
เพราะว่าคุณหมึกเนี่ยนะคะ เขาจะมีรสชาติเค็มๆ แล้วก็มีกลิ่นอายของทะเลอาหารทะเลอยู่ด้วย จะทำให้อาหารของเราเนี่ยนะครับ มีรสชาติเข้มข้นมากขึ้นครับ ไหนลองชิมซิว่าเขามีรสชาติยังไง งั้นเดี๋ยวเรามาผสมลงมาในนี้เลย อ่าแป้งโดของเราเกาะกันเป็นก้อนแล้ว ระหว่างที่เรารอให้แป้งโดของเราเซ็ตโดแป๊บหนึ่งเนี่ยนะคะ เพื่อนๆไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำซอสสำหรับพิซซ่าเรากันดีกว่าเนาะ เริ่มจากอย่างแรกนะครับขอน้ำมันครับ
อันนี้
พอคนหอมหัวใหญ่กับกระเทียมแล้วนะครับ เราจะใส่มะเขือเทศเข้มข้น แล้วก็มะเขือเทศที่ปอกเปลือกแล้วลงมาค่ะ เราจะใส่ใบโหระพา แล้วก็ออริกาโนเพิ่มกลิ่นให้หอมด้วยครับ และเดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็น้ำตาล หวานอีกนิดไหมครับ
กว่านี้นมหน่อย
นิดหน่อย อีกนิดนึงนะ และเค็มอีกหน่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยแล้ว งั้นระหว่างนี้นะ เราจะเคี่ยวซอสให้งวดก่อนนะครับ อืม ไหนพี่เซมาถามสองคนดีกว่า ทั้งสองคนรู้จักกุ๊กกุ๊กกู
รู้จักรู้จัก
ไหม ไหนรู้จักยังไง
อันนี้ไงก็นี่ไง
และสองคนเคยเจอไหม
ตาสีดำ
เออ
ปากสีแดงเลือดออก
อือ นี่พอซอสเรางวดแล้วนะครับมันจะเป็นข้นๆใช่ไหมครับก็พร้อมแล้วครับมาเทใส่ชามไม่ได้ พอเราได้ซอสแล้วเราก็จะมาทำตัวแป้งพิซซ่าของเราเนาะอย่างแรกนะครับ เราจะทำให้มันเป็นกลมๆสวยๆก่อน ฮึบฮึบฮึบเอาให้มันอ้วนด้วย
อ้วนอ้วนเหรอ
อ้วนอ้วนเหมือนใครเอ่ย
เหมือนหมู
ใช้มือนวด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 
เย้
นี่เดี๋ยวเราจะอบพิซซ่าให้นิดนึงนะคะเพื่อให้แป้งมันเซ็ตตัวก่อนให้สุกครึ่งนึงก่อนก่อนที่เราจะเอามาใส่ซอสประมาณ
กี่นาที
สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาทาซอสบนหน้าพิซซ่ากันนะคะ
งั้นขอขอสอดก่อน
อืมแล้วก็ใส่ชีสแล้วก็แต่งหน้าพิซซ่าทานเริ่มจากตรงกลางเทไปหนึ่งช้อนตักไปหนึ่งช้อนแล้วก็หมุนเอาหลังช้อนครับหมุน หมุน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  เดี๋ยวทั้งสองคนช่วยพี่เซหั่น
ไส้กรอก
ไส้กรอกได้ไหมครับใครชอบกินไส้กรอก
ได้ค่ะ อ่ะฮะ
โอเค
มาฉันด้วย
เอาเป็นชิ้นเท่าๆกันนะแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวพี่เซจะหั่นชีสให้นะครับ ชอบแบบไหนวางแบบนั้นเลยครับ อ่าของชีสพี่เซก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาวางเป็นผีตรงนี้
แตงกวากับผีด้วย อาจจะอยากได้แมงมุมต้องทำยังไงครับ
อืมนี่มะกอกดำครับแมงมุมสีอะไรเอ่ย
สีดำ
และแมงมุมมีกี่ขาครับ
แปดขาครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะหั่นมะกอกดำให้เป็นครึ่งนะครับ แล้วเราก็จะใช้นี่ครับโรสแมรี่
คนละแปดอันคนละแปดอันใช่ไหมครับ
ข้างละสี่นะครับ
ที่ไม่คาดเดา
แล้วก็เสียบลงไปตรงนี้เลยครับตรงข้างๆมะกอก ให้มันเป็นขาแมงมุม
ให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลาลาลา
ระหว่างที่ผีสองตัวของเรากำลังตั้งใจทำแมงมุมอยู่นี้เราไปดูพิตต้าในช่วงเชฟน้อยแคนดูกันค่ะ
มาลองเข้าครัวกันนะ
กุ๊กกุ๊กกูสวัสดีค่ะ เห็นปีศาจน้อยป่วนพี่เซใหญ่เลยพี่ต้าขอทำน้ำคันซูซ่าเพิ่มพลังให้พี่เซหน่อยค่ะ สูตรของพิต้าไม่มีอะไรมากค่ะ เริ่มจากน้ำพันธุ์สีส้มเข้ากับธีมฮาโลวีนค่ะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยเลมอนเนดน้ำมะนาวค่ะ เติมความกลมกล่อมด้วย pineapple juice น้ำสับปะรดค่ะ เวลาเสิร์ฟเพื่อให้เข้ากับธีม พิต้าแนะนำให้แต่งขวดโหลแบบนี้เลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
เพิ่มค้างคาวไว้ที่หลอดแบบนี้
จะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
ปีศาจขวดโหลเสร็จแล้วค่ะ แฮะ
เชฟน้อยช่างคิด ลาลาลา อยากให้คุณลองดูเชฟ
ตบท้ายความซูซ่าให้เข้ากับปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วย ginger elf ค่ะ
น้อยช่างคิด ลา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  สักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ
พิต้าพร้อมเสิร์ฟน้ำพันธุ์ให้พี่เซแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เชฟ
พิซซ่าหมึกดำต้อนรับฮาโลวีนพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
น้อยช่างคิด
กลับมาช่วงหน้าเตรียมตัวสนุกกับบรรยากาศผีๆที่ไม่ซ้ำใคร
อยากให้คุณลองดูเชฟ น้อยช่างคิด
อย่าเพิ่งลุกไปไหนกันนะคะ
เพียงสักครั้งแค่ลอง
ฮึดที่ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแบบเนี้ยอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนเป็นหวัดกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาหาเมนูหม้อไฟร้อนๆอร่อยๆทานแก้หวัดกันนะคะ เริ่มกันที่หม้อไฟสไตล์เกาหลี ร้าน The Red Sun กับเมนูมอสซาเรลล่าชีสเบคอนต็อกบกกิด้วยรสชาติความกลมกล่อมของซอสต็อกบกกิที่เลือกความเผ็ดได้ถึงสามระดับค่ะ แถมความฟินให้สุดด้วยมอสซาเรลล่าชีสยืดยืดอื้อหือสงสัยต้องขอเบิ้ลอีกหม้อแล้วล่ะค่ะ ต่อกันที่หม้อไฟสูตรเด็ดแบบน้ำซุปคอลลาเจนในสไตล์ชาบูชาบูร้านโทวากิที่ดีกรีความสุโก้ยของน้ำซุปไม่ใช่แค่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยบำรุงไขข้ออีกด้วยล่ะค่ะ และปิดท้ายกันด้วยหม้อไฟสไตล์เวียดนามที่ร้านดาลัดด้วยน้ำซุปแบบสมุนไพรแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์แถมยังจัดเต็มด้วยเครื่องเทศที่สั่งตรงจากเวียดนามแท้ๆค่ะ สมกับเป็นเมนูสุขภาพตามแบบฉบับของเวียดนามเลยล่ะค่ะ อื้อหือ ไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟร้านไหนก็น่าอร่อยทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากนิตยสารทามาโกะ
แถวนี้มีวิญญาณอยู่ไหมคะ อุ้ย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 
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เย้ เป็นผู้ชาย
ใครอะ
แล้ววันนี้คุณวิญญาณจะมาหลอกใครคะ ตัวที
ตรงนี้ไม่มีคนที่ชื่อทานอยู่ เลือกคนอื่นได้ไหม
ไปที่ตัว โอ้
ออนเซนไม่อยู่บ้านครับออนเซนกลับบ้านไปแล้วครับสนใจพี่เซนนะครับ
ผีถ้วยแก้ววันนี้จริงๆแล้วต้องเป็นพลังงาน แต่วันนี้เป็นพลังงานมาจากพี่เซเองนะคะ
ภาพจดใจหมดเลยคิดว่าผีมีจริงๆซะอีกออนเซนลุ้นท้าต้นผีเลยครับพวกเรามาปาร์ตี้ฮาโลวีนกันดีกว่า
อืม ได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะมาปาร์ตี้กันทั้งสามคน เรามาลาเพื่อนๆกันก่อนดีกว่าเนาะ แล้วกลับมาพบกับแม่มดเซ และ
และพวกเราปีศาจน้อย
ในรายการ Kids Chef เชฟน้อยช่างคิด รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะ และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Boys and girls of every age, would you like to see something strange? Come with us and you will see. This our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene. Trick or treat, your neighbor's gonna die. It's our town, everybody's fine. This town of Halloween.
ตามพี่เซไปตื่นตากับอาหารสไตล์โมเลกุลาร์เก๋ๆ แล้วเก็บเคล็ดลับกลับเข้าครัวมาทำเมนูสปาเกตตี้
อยากให้คุณลองดูเชฟ
white chocolate จะน่าหม่ำน่าทานขนาดไหน ติดตามกันให้ได้นะคะ
เปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ